ไม่ค่อยชัดเลย
อ่าชัดชัดมันมองไม่เห็นกันเนี่ย
ไง
มันเบาแสง โอ้ยเขียนเลยชิบหายแล้วแหเอาขึ้นไม่ได้เลยเอาเขียนเถอะไปหน่อยก็ได้
อืม
เดี๋ยวเราต้องเสานอนนอนแล้วเขียนได้ไม่งั้นเอาขึ้นไม่ได้
อืม
ต้องไปอุ่นมาไป ไปเดินไปไปไปเดินไปถ่ายตรงนู้นก็ได้เออมันย้อนแสงบอกว่าแต่เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้ได้เขียนตรงนี้ ย้อนแสงได้
โอ้ตัว ไหนแห่อยู่ไหนเนี่ย
สาวนอนดีกว่าเนี่ย
อืม
ไอ้แค่นี้
ใช่
ไม่ได้ ตัดต่อได้เลย ไม่ได้ยาวเลยเดี๋ยวไปตัดต่อไม่ลงเขียนเลยพวง น่าจะเป็นสิบโลเนี่ย
อืม
ลงไหม
หลงมั้ง
ลงไหม
ลง
ลงลงเปล่า
สุดแล้วสุดแล้ว
ลงไม่ลงมาดิ
สุดแล้ว
ยังหัวไม่ลง
นะอ๋อมันค้างนี่มันค้างป่าเออ
หัวไม่ลง เดี๋ยวขยับหน่อย
ค้างป่ามันค้างป่า
เอาให้ลงง่ายสุดอ่ะ
อืม เนี่ยรวบแล้วพี่หนุ่ม
ยังยังยังเดี๋ยวใจเย็น แกเป็นอะไรบอกวางเลย ไม่ลง ไม่ลงเขียน
อืมตายแล้วพี่หนุ่ม ไม่หลุดแล้วเนี่ยเพราะว่ามันรวบแล้วอะ มันรวบแล้วมันรวบแล้ว
ล่วงแน่
มันรวบแล้วมันรวบแล้ว <laughs> ปลามันวิ่งใต้น้ำมันนะ
ไม่รู้ว่าสูง
โน
ไม่ไม่ได้มีฝี
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย ได้แล้วได้แล้ว
หมุน
มันนั่นแล้ว
หมุนอ่ะเห็น
ติดมาแล้วพี่หนุ่ม
อ๋อ ฮะ
ติดมาแล้วติดมาแล้ว
ตาย
มันอยู่ในนี่หมดแล้ว
บังเอิญฟุกนี่ฟุก
อืม
เดี๋ยวเอาก็
<laughs>
จะเห็นไหม
โอ้โหย ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อย
ตายตายไป
เออ โอ้ย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย อ่า สี่ห้า ไปกับเขาเลย อ่าเดี๋ยวเขียนแล้วไปกินบ้างไง บังบังหน่อยก็ได้
บาน
ไปบังบังหน่อย
บาน <laughs> หยุดยังหยุดยัง
นะโอเค พอละพอละเดี๋ยวให้ถ่ายภาพนี้ กดกดตรงที่วิดีโอแล้วกดที่เดิมกดที่วิดีโอกดนั้น